สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมา ดูฟอร์ด6600นะครับ ก็มาไถทำความสะอาด ก็พื้นที่มันรกร้างนะครับ ไถไร่ละเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ <laughs> เขาให้มาขับนะครับก็ขับอย่างเดียวแล้วก็มาปรับพื้นที่ด้วย มีผานด้านหน้ามาด้วยนะครับ คือทำให้เตียนนะครับ มากันสองคันโน่นไกลๆอีกคันนะครับ เป็นคูโบต้า คือไถอย่างเดียวนะครับเขาไม่ทราบข้อมูลเลย เขาวานให้มาไถก็เลยเอารถมาไถให้ เตียนนะครับแล้วก็ปรับพื้นที่ตรงไหนมันสูงมันต่ำก็ปรับให้เรียบนะครับ ข้อมูลก็ได้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ไม่ว่ากันดูการทำงานแล้วกัน เห็นน้องก็ทำงานแบบ ขมีขมันขันแข็ง เนี่ยดูการเหยียบนะครับ ท่อแบนนะครับ 6,600 ท่อแบน ก็ไถแค่เตียนนะครับ พื้นที่ มันรกร้างนะครับเขาไม่ได้ทำอะไร เจ้าของที่ก็เลยให้มาไถให้ เป็นดินทรายลกๆเลยนะครับ ก็เข้าอยู่นะ ใช้ได้ครับใช้ได้ฐานคมดี นู่นนะครับอีก ธงข้างหน้าเขียวๆนั่นนะครับ เพียงเอวเลย ก็ดูน้องใบหน้าของน้องนะน่าจะประมาณสัก20ต้นๆนะ แม่กำลังห้าวเลยล่ะ นี่เหยียบหน้าดูเหมือนกัน ก็จะให้ดูทักษะของน้องเขานะครับ ในการขับ แสดงว่าน้องเขาเรียนรู้มานานเหมือนกันนะเนี่ย ในการเก็บหัวงานเก็บไส้งานนะครับ แล้วก็ในการไถ ตรงไหนที่เขาไถไม่เข้าหรือว่าหญ้ามันไม่ขาดนะครับเขาจะถอยมาเก็บอีกแสดงว่า ก็จะพอมีประสบการณ์บ้างนะครับท่านผู้ชม ต้องใจรักจริง ๆ นะครับ ขับรถไถใหญ่อย่างนี้ อ้าวดีกว่าไปติดเกม ตอนนี้ถอยมาเก็บไส้งานนะครับ นี่มีสับมุมด้วยนะครับ ว่าตามตำราเป๊ะเลยครับ สับ3 ครั้ง พอสับเสร็จแล้วก็เก็บหัวงานนะครับ โอ้ใครคนสอนเนี่ยวิชาดีเหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดาเลยน้องเนี่ย แสดงว่ามีใจรักมากนะครับในการขับรถ เนี่ยครับ ถอยมาเก็บหัวงาน แม่ดูการ กระชากรถนะครับ ในการเก็บมุมนี่ถือว่า คนสอนได้ดีนะครับ มีทักษะดีมากนะครับนี่ดูแล้ว ให้ดูความสามารถนะครับ อย่าดูที่ใบหน้าอย่างเดียว อยู่ที่ใจรักด้วย แหมถ้าเป็นงานชั่วโมงนี่ อยากเห็นจังเลยว่าจะขับยังไง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะจะนำเสนอนะครับ เนี่ยดูแกกระชากรถนะครับโอ้ดีจัง นี่มีใบด้านหน้าเกียร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่ามุมตรงนั้นที่เรากระชากมานะมันต่ำโอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ อ้าวข้ามไปกระทงลกๆแล้ว เอาละยาขนซะด้วยจะใช้ใบด้านหน้าดันก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะไถเลย เพราะว่ามันค่อนข้างจะเหนียวนะครับ ถ้าผานไม่คมจริงนี่ยากนะครับที่จะกินหญ้าขนได้ โอ้แต่ผานเข้าคมดีนะเข้า ดีซะด้วย โอ้มาแล้วครับอย่างลั่น แม่ฝีมือไม่เบาทีเดียวนะครับน้องคนนี้ โอ้ผานคมดีจังเลยครับตัดหญ้าขนขาดเลย ยังหนานะครับหญ้าขนนี่ นี่มาซ้ำให้ด้วยนะครับตรงที่ไม่ขาดนะครับ โอ้ใช้ได้เลยฝีมือ นี่ถอยมาซ้ำ นี่นะครับถอยมาซ้ำนะครับ กินค่อนข้างจะยากนะครับถ้าผานไม่คมจริง ยาขนเนี่ย มันเป็นกระทงเหลี่ยมนะครับ นี่ทางหน้าเราคือเขียวนี่เป็นคะนา แล้วก็ทางซ้ายมือเรานี่นะครับเป็นคะนา เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ลั่นดีเหลือเกิน แหมดูน้องเขาขับรถนี่อย่างเพลินเลย โอ้แต่ผานน้องก็คมดีนะเนี่ย ยาขนให้ขาดกระจุยเลย แม่ ลั่นใหญ่เลย โอ้เพลินดีจังดู เขาขับนี่แม่ เสียงรถก็ได้ใจเหลือเกิน กระดอนกระดอนครับกระดอน เขาด่า ไถด่านะครับ ทิ้งไว้ แล้วก็เดี๋ยวอีกสัก เดือนประมาณสักเดือนครึ่งเดือนนี่เขาจะ ทำนานะครับ เพราะว่าหญ้าขนมันหนามาก ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไว้กันไว้พบกันโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ